สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเหล่าซือตะวันนะคะ ในรายวิชาภาษาจีน 汉语课公立中民学校โรงเรียนประสาทวิทย์นะคะ欢迎大家学习汉语五年级老师ชื่อว่าคุณครูสุธิดาดีทับทิมหรือเหล่าซือตะวันนะคะ ค่ะทีนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลย วันนี้เราจะเรียนเรื่องของสีกัวผลไม้นะคะ เราไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ生词第一คำศัพท์คำแรกนะคะซีกวาซีกวาแตงโมคำที่สองผูเถาผูเถาองุ่นคำที่สามผิงกัวผิงกัวแอปเปิ้ลคำที่สี่หลิวเหลียนหลิวเหลียนทุเรียนคำที่ห้าหนิงเหมิงหนิงเหมิงมะนาวคำที่หกปัวหลัวปัวหลัวสับปะรดคำที่เจ็ดเฉาเหมยเฉาเหมยสตรอเบอรี่คำที่แปดเซียงเจียวเซียงเจียวกล้วยค่ะอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างใบงานนะคะเป็นใบงานที่เราซื้อให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้านนะคะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนจับคู่โยงคำศัพท์ภาษาจีนให้ตรงกับภาพที่กำหนดให้ถูกต้องพร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะอ่ะเราซื้อจะให้ดูนะคะคำแรกผิงกัวผิงกัวเราซื้อให้คำศัพท์ไปข้างต้นแล้วผิงกัวตัวนี้คืออะไรคะผิงกัวก็คือแอปเปิลนะคะให้ลากมาหาแอปเปิลนะคะโยงมาหาแอปเปิลโอเคไหมคะหลังจากที่นักเรียนเรียนคำศัพท์ไปแล้วนะคะนักเรียนสงสัยอะไรให้นักเรียนเปิดกลับไปดูนะคะที่ต้นคลิปที่เราสื่อสอนไปเมื่อกี้โอเคนะคะหลังจากที่นักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งเข้ามาในอัลบั้มของภาษาจีนนะคะเราซื้อสร้างอัลบั้มที่นักเรียนส่งมาเหมือนใบงานแรกนะคะหลังจากนั้นให้นักเรียนเก็บใบงานนี้ไว้นะคะแล้วให้นักเรียนนำส่งเหล่าซือในวันเปิดเรียนโอเคนะคะ再见ค่ะ谢谢大家。